เรามาถึงตอนที่ 3 นะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของการแก้อสมการก็เป็นการทวนความรู้เก่าสมัยม.ปลายของเราอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตโชว์ 4 ตัวอย่างนี้เป็น 4 ตัวอย่าง pattern เลย การแก้อสมการเนี่ยมันแก้เหมือนสมการทุกอย่าง ย้ายข้างจากบวกย้ายไปลบ จากลบย้ายไปบวก จากคูณย้ายไปหาร จากหารย้ายไปคูณ เหมือนทุกอย่างยกเว้นประเด็นเดียว ยกเว้นประเด็นเดียว เดี๋ยวเราจะโชว์ให้เห็น ขอข้อแรกก่อน ข้อแรกเขาให้ x บวก5น้อยกว่า10 ตอนครูแก้ครูก็ต้องย้าย5ไปลบ ได้ x น้อยกว่า5 x น้อยกว่า5 x น้อยกว่า5 เวลาหนูตอบคำตอบของอสมการเราจะตอบในรูปช่วงแบบที่เราเรียนมาแล้วครั้งที่แล้ว x น้อยกว่า 5 จะได้ช่วงลบ infinity 5 ลบ infinity 5 ข้อ 2 x ลบ5มากกว่า 10 ตอนย้ายเราก็ย้ายลบ5ไปบวก ก็จะได้ x มากกว่า 15 ตอนตอบในรูปช่วงเราก็จะได้เปิด 15 infinity ข้อ 1 ไม่มีปัญหา ข้อ 2 ไม่มีปัญหา ข้อ 3 5 ที่คูณอยู่ย้ายมาหาร เราก็ได้ 10 หาร 5 10 หาร 5 แถวบ้านได้ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบจะออกเป็น x น้อยกว่าเท่ากับ 2 แบบนี้คำตอบจะตอบลบ infinity 2 แล้วก็ปิด 3 ข้อมีปัญหา ข้อที่มีปัญหาและเป็นข้อพิเศษที่แตกต่างในการแก้ของมันแตกต่างจากสมการคือข้อ 4 ข้อ 4 เนี่ย ลบ 5x มากกว่าเท่ากับ 10 ทุกครั้งที่เราแก้อสมการแล้วเราจำเป็นต้องย้ายจำนวนเต็มลบ เช่นลบ 5 ในข้อนี้เนี่ย ไปคูณหรือหารอีกฝั่งหนึ่งของอสมการ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย ข้อนี้เราจะย้ายลบ 5 ไปหารอีกฝั่งหนึ่ง เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากมากกว่าเท่ากับเป็นน้อยกว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้น x น้อยกว่าเท่ากับ 10 หารลบ 5 จะได้ x น้อยกว่าเท่ากับลบ 2 เมื่อใดก็ตามที่เราต้องย้ายจำนวนเต็มลบ เช่นข้อนี้เดี๋ยวเราจะย้ายลบ 5 จากคูณไปหารหรือจากหารไปคูณ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย แต่ถ้าอย่างข้อ 2 ลบ 5 ย้ายไปบวก อันนี้ไม่เปลี่ยน ข้อ 1 บวกย้ายไปลบไม่เปลี่ยน ข้อ 3 ตัวบวกย้ายไปคูณย้ายไปหารไม่เปลี่ยน แต่ข้อ 4 ตัวลบย้ายไปหารหรือย้ายขึ้นไปคูณ เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกับปากเป็นตูดตูดเป็นปาก อย่างข้อนี้มากกว่าเท่ากับก็จะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้นคำตอบในรูปช่วงก็คือลบ infinity ลบ 2 แล้วก็ปิด ขออนุญาตโชว์บางตัวอย่างในหนังสือเรียน บางตัวอย่างในหนังสือเรียน เริ่มจากข้อตัวอย่าง 17 ในหนังสือหน้า 93 ข้อที่ 4 นะฮะ ข้อนี้เนี่ย ทุกอย่างเหมือนสมการเลย ฝั่งขวามี 3 หน้าวงเล็บกระจายเข้าไปเป็น 3x ลบ 9 พวก x อยู่ฝั่งเดียวกัน พวกเลขมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ฝั่งซ้ายได้ 2x ฝั่งขวาได้ลบ 11 จากนั้นย้าย 2 มาหาร ตอนที่เราย้าย 2 มา 2 เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นเครื่องหมายไม่เปลี่ยน น้อยกว่าเท่ากับก็เป็นน้อยกว่าเท่ากับเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วได้ x น้อยกว่าเท่ากับลบ11ส่วน2ตอนตอบลบ infinity ลบ11ส่วน2แล้วก็ปิด ลบ infinity ลบ11ส่วน2แล้วก็ปิด ขออนุญาตดูข้อ 5 ข้อ 5 เป็นลบ3ส่วน 2x บวก 5 มากกว่าเท่ากับลบ11 เวลาเราย้ายเราจะย้ายบวก 5 ไปก่อน เด็กบางคนจะเอา2ไขว้ขึ้นไปคูณเลย ซึ่งหนูทำอย่างนั้นไม่ได้ ตัวหารเราจะขึ้นไปไขว้ไปคูณอีกฝั่งหนึ่งได้ก็ต่อเมื่อ ตัวหารนั้นต้องเป็นตัวหารของทั้งฝั่ง เช่นฝั่งซ้ายทั้งฝั่ง หารด้วย 2 แล้วเรา2ไขว้ไปคูณฝั่งขวานี้ได้ ตรงนี้เราจะได้3ลบ3ส่วน 2x มากกว่าเท่ากับลบ16 2 หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ เป็นลบ32 สเต็ปนี้ต้องระวัง เพราะเดี๋ยวเราจะย้ายลบ3มาหาร ย้ายลบ3มาหารจำนวนเต็มลบย้ายมาหาร เครื่องหมายต้องกลับ ปากเป็นตูด ตูดเป็นปาก ก็คือมากกว่าเท่ากับเป็นน้อยกว่าเท่ากับ ลบ32หารลบ3ลบหารลบมันก็จะได้บวก คำตอบของเราถ้าตอบเป็นเศษเกินก็จะตอบแบบนี้ ลบ infinity 32ส่วน3แล้วก็ปิด ข้อ 7 ข้อ 7 เนี่ย ที่ครูเห็นคือ 2 เป็นตัวส่วนของทั้งฝั่ง ตัวส่วนของทั้งฝั่งคือเป็นตัวส่วนที่เป็นตัวส่วนยาวๆอย่างเงี้ย 5 เป็นตัวส่วนของทั้งฝั่ง แบบนี้ไขว้ได้ ไขว้ได้ ไขว้ 5 ขึ้นมาคูณฝั่งซ้าย 2x ลบ5 ไขว้ 2 ขึ้นมาคูณฝั่งขวา 3x บวก2 เครื่องหมายไม่มีอะไรเปลี่ยน เพราะเราไขว้จำนวนเต็มบวกขึ้นมาคูณ พอไขว้มาแล้วกระจายเข้าไป 10x ลบ25 กระจายเข้าไป 6x บวก4 เครื่องหมายเป็นน้อยกว่าเท่ากับเหมือนเดิม พวก x ย้ายมาฝั่งเดียวกัน พวกเลขย้ายมาฝั่งเดียวกัน เครื่องหมายยังไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิม ฝั่งซ้ายได้ 4x ฝั่งขวาได้ 29 step ต่อไปเอา 4 ย้ายไปหารเป็น 29 ส่วน 4 จบแล้ว ตอบในรูปช่วงก็คือลบ infinity 29 ส่วน 4 แล้วก็ปิด คราวนี้หนูลองดูข้อ 8 ข้อ 9 10 11 12 5 ข้อนี้มันมีส่วนที่ละม้ายคล้ายกันอยู่ ก็คือมันเป็นอสมการที่ 3 ท่อน ครูเรียก 3 ท่อน 1 ข้อมี 3 ท่อน 2 เครื่องหมาย เห็นไหม 3 ท่อน 2 เครื่องหมาย 3 ท่อน 2 เครื่องหมาย มี 2 เครื่องหมาย แต่ 5 ข้อมันต่างกันอยู่ประเด็นหนึ่ง ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 11 ข้อ 12 เนี่ยมันเหมือนกันตรงที่ฝั่งซ้ายของอสมการเป็นตัวเลขไม่มี x ฝั่งขวาของอสมการเป็นตัวเลขไม่มี x x อยู่เฉพาะตรงกลาง x อยู่เฉพาะตรงกลาง x อยู่เฉพาะตรงกลาง ฝั่งซ้ายไม่มี x ฝั่งโทษ แต่ถ้าข้อ 10 เนี่ยฝั่งซ้ายมี x ฝั่งขวามี x ตรงกลางก็มี x แบบนี้มันจะทำกันคนละแบบ แบบข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 11 ข้อ 12 เราทำพร้อมกันทั้งสองฝั่งได้เลย หนูย้ายบวกไปลบ ย้ายลบไปบวก หนูก็ทำพร้อมกันสองฝั่ง แต่ถ้าแบบที่มี x ซ้าย x กลาง x ขวา เราจะแยกทำทีละคู่นะ เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวอย่างให้ดูอย่างฝั่งละแบบ ฝั่งละข้อ เริ่มจากข้อ 9 ก่อน ข้อ 9 เป็นสมการ 2 ท่อน ที่ฝั่งซ้ายไม่มี x ฝั่งขวาไม่มี x x มีเฉพาะตรงกลาง แบบนี้เราสามารถทำทีเดียวได้เลย สมมุติหนูต้องการย้ายลบ5ไปบวก เราต้องการกำจัดให้ x ตรงกลางเหลือ x เดียวๆ หนูต้องกำจัดลบ5ก่อนโดยการย้ายลบ5ไปบวก เวลาย้ายไปบวก หนูก็ต้องบวกทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายได้4 ฝั่งขวาได้18 เครื่องหมายเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน step ต่อมาเราจะย้าย2มาหาร ย้าย2ไปหาร หนูต้องหารทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายได้2 ฝั่งขวาได้9 เรียบร้อย x มากกว่าเท่ากับ2 น้อยกว่าเท่ากับ9 แบบนี้เขียนเป็นช่วงจะได้ปิด2 ปิด9 ปิด2 ปิด9 นี่คือแนวอสมการ3ท่อน2เครื่องหมายที่ x อยู่เฉพาะตรงกลาง ซ้ายขวาไม่มี x ในขณะที่ข้อ 10 ข้อ 10 เนี่ย เป็นแนวที่ ฝั่งซ้ายก็มี x ฝั่งขวาก็มี x ตรงกลางก็มี x เวลาเราทำ เราจะทำแยกคู่ คือทำคู่ซ้ายกับคู่กลาง เป็น 3x บวก 1 น้อยกว่า 21 ลบ x นี่คือคู่ซ้ายกับกลาง ฝั่งขวาคือ 21 ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ 1 ลบ 3x แยกกันทำคู่ใครคู่มัน คู่ฝั่งซ้าย พวก x ย้ายฝั่งเดียวกัน พวกเลขย้ายมาฝั่งเดียวกัน ตรงนี้ 4x ตรงนี้ 20 x เดียวก็ตอบ 5 ฝั่งขวา x ย้ายมาฝั่งเดียวกัน เลขย้ายมาฝั่งเดียวกัน ตรงนี้ 2x ตรงนี้ ลบ 20 x เดียวตอบลบ 10อ้าว แล้วทำไงต่อล่ะครับ ถ้าเกิดมันมี 2 ฝั่งแบบนี้ คำตอบเราจะเอา 2 ช่วงมาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมาย intersect เชื่อมกันด้วยเครื่องหมาย intersect ภาพมันคืออย่างนี้ เรามี 2 ช่วงคำตอบ ช่วงแรกน้อยกว่า 5 แต่ไม่เอา 5 ช่วงที่ 2 น้อยกว่าลบ 10 เอาลบ 10 ด้วย 2 ช่วงเราจะ เชื่อมกันด้วย เครื่องหมาย intersect แปลว่าต้องหาส่วนที่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จคำตอบของข้อนี้ก็จะตอบลบ infinity ลบ 10 แล้วก็ปิด ลบ infinity ลบ 10 แล้วก็ปิด ปิดก็คือเอาที่ลบ 10 เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราจะเห็น concept ในการแก้สมการ แล้วก็การตอบมันในรูปช่วง ในข้อสอบเนี่ยเราทำเป็นข้อสอบ choice เพราะฉะนั้นตอบหนูจะแก้ถูกไม่ถูก หนูจะแก้ถูก แต่ถ้าหนูตอบเป็นช่วงผิด หนูก็ไม่ได้คะแนน เพราะฉะนั้นหนูต้องแก้ให้ถูกด้วย และตอบเป็นสัญลักษณ์ของช่วง เปิดเปิดปิดปิดลบตี้ตี้ วงเล็บเหลี่ยม วงเล็บกลม วงเล็บโค้งให้ถูกต้อง